อืมโอเค อ้าวขัดงานรอๆมาเลย
นอนอยู่บ่ ว่าไปเศร้ามึงทำเป็นวัดนี้เป็นหา
สบายดีทุกคนมื้อนี้สิพาทุกคนมาเบิ่งช้างพายที่ จะมาเข้าร่วมงานมหกรรมบุญช้างที่แขวงไชยบุรีอีกเชือกหนึ่งเนาะ เป็นช้างพายที่ว่ามาจากเมืองสังทอง บ้านปักตอน อายุ สามสิบหก ปี ชื่อว่าพายทองคำเนาะมาติดตามรับชมได้เลย กำลังอาบน้ำ งานยาวก็ไปไกลเลยเนาะพี่นี่เนาะ อ๋อกำลังงามกำลังงาม
สู สูเอา สู เอาสู
อืมโอเค เป็นช้างที่ว่า หุ่นงามเนาะงา ใหญ่งาอุมบัติ ตามกันเลยเนาะ ว่าใช้เวลาจักนาทีเนาะย่างเข้าสู่สนามหลวง โอ้โดดลอง
ใช่ครับงานดีๆครับ
อืมตัดงามงาม
เอา ไปเลยไปพุทธ มึงนี่ดู อ๋อ ไปลงทำพุทธ ไป
อ้าวตัดงานรอๆมาเลย
ดี ดีดี ดี
สมบูรณ์ดี เอ้าจะตีเย็นท่านได้
มันบ่ตายที่เขาใช่ป่ะ
<laughs> ติดกันแต่เช้าแฮะ พายทองคำ รอก็หมดแล้วปีนี้สร้างทองคำ หากันยาวละ แต่เครื่องเฮือนตีหรือว่าย่างไปเลย
เรื่องนั้นเลย
เออ
เครื่องไป
เออเออ ไอ้ทองคำไอ้ เขาหอดบานมายาวแล้วปัจจุบัน สวยงามมาก เอ้ย ตอนนี้ก็เดินทางมาได้ สี่ห้ากิโลแล้วเนาะ อีก สามกิโลก็น่าจะฮอดงานแล้ว มาติดตามกันเนาะให้กำลังใจพายทองคำเนาะ ยานรถเนาะ ระทึกพี่น้อง สร้างพายทองคำสิตื่นควายหรือบ่เนาะมาเบิ่งกัน โอ้บ่ตื่นบ่ตื่น มีแต่ควายตื่น สร้างบ่ตื่น
นับโลกเนี่ย
ตอนนี้ก็เวลาแปดโมงเช้าเนาะ ที่ว่าพายทองคำย่าง มาก็ใกล้สิฮอดสนามหลวงแล้ว ยังอีก หนึ่งกิโลเมตรเนาะที่เข้าสู่สนามหลวงแล้วมาติดตามกันเนาะ ว่าพายทองคำสิ อันตื่นบ่เนาะ สิตื่นรถหรือว่า ตื่นสร้างตัวอื่นบ่เนาะมาติดตามและให้กำลังใจกันเด้อ เดี๋ยวหมอได้เจ้าผู้เฒ่าอ่ะมันยานผู้เฒ่า
เดี๋ยวไปตามไปทะเลาะกันรถ
<laughs> คุณผู้ซ้ำเจ้าปะเนี่ย ตอนนี้พายทองคำก็ เดินทางมาที่เข้าสนามหลวงแล้ว ประมาณ สามร้อยเมตรเนาะพี่น้องติดตามกันเลย อืม กำลังเข้าสู่สนามหลวงแล้วไปรับคุณเลย บรรยากาศสดๆเนาะตอนนี้พายทองคำ ย่างฮอดสนามหลวงแล้วเด้อ เข้าสู่สนามหลวงแล้วพายทองคำ
นอนครับ เดี๋ยวเต็มมานอน นอนนี่ นี่ โอ้โห ไปตรงนั้นนี่
บรรยากาศอยู่แคมแม่น้ำฮุงที่สนามหลวง แขวงไชยบุรี ติดตามกันเนาะ ตอนนี้พายทองคำกำลัง ก้าวขาเข้าสู่สนามหลวงแล้ว ติดตามว่า ที่อัน ยุ่งสำใดเนาะปีนี้เนาะ ปีที่สองของพายทองคำละ บรรยากาศ บรรยากาศยามเช้าที่แคมน้ำฮุง ตะกี้บักอยู่ตุยอะเนาะสร้างกันเนาะง่ายเนาะ ตะกี้อยู่ในกวางบังฮึกอะ ຮອດສະໜາມຫຼວງເປັนที่ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ພາຍທອງຄຳ ໃຊ້ເวลาย่างประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง ฮอดสนามหลวงเป็นที่เรียบร้อย เดินทางปลอดภัย ก็สิได้มัดไว้นี่แหละมื้อนี้
บ่ได้เนาะบ่ทันได้เดี๋ยวนี้อ๋อ
ฮอดละ
เอา เอา ลืมอันไหนเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าห้าสุห้าโตเสือพายช้างพาย ช้างพายน้อยตัวนั้นหายไป ไปเสร็จแล้วบ่
เนี่ย
ช้างพายอันมึงคงตัวอันได้ที่หนึ่งปีกายนะ
งูความคันเด้อเราได้แต่ท้องมันเหรอ
เออ ขึ้นไปไกลบ่ได้เลยแหละ
เอาเอาดุล
สร้างพายตัวนั้นอายุ
ดุล
ปลายเขาทักษะจะบอก
เออสิ
ดุล
เราไม่เรามันก็เรียกเงียบปูไปอ่ะ โอ้โหเต็มมากลางจึงนอนนี่บอก
ว่าอีเศร้ามึงทำเป็นวัดนี้เป็นหาทางโต๊ะ เป็นอย่างไร นี่ทุกคน
เอ้ย
บาง
เนาะ
เกเลยเนี่ย เอาลูกมันที่โตเลย
พายทองคำ ให้ลูกมาสี่เชือกละ
เอาหมู